สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ ผมโอ๊ดเพชรยนต์คนดีคนเดิมนะครับ วันนี้เรายืนอยู่ที่บริษัทนี่ครับเพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์46 นะครับ อยู่ติดถนนใหญ่เลยนะ ฝั่งเข้าเมืองมินบุรีนะครับนะวันนี้นะครับทางช่องรถมือ2พรีเมียม SUV by โอ๊ดเพชรยนต์คนนี้นะครับ มาอัปเดตรถ Camry Accord กันบ้างดีกว่านะครับ ว่าสต็อกล่าสุดก่อนปีใหม่มีรุ่นไหนอยู่บ้าง ราคาเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันทั้งหมดเลย แล้วก็เรื่องตัวเรทดอกเบี้ยพิเศษ โปรโมชั่นเงื่อนไขต่างๆ เดี๋ยวเรามาดูกันได้เลยในคลิปนี้นะครับ ช่องทางการติดต่อของผมยังคงเบอร์เดิมครับ ที่ใช้มาตลอด 5 ปีนะครับ ก็ 0984465222 ID Line OAT 667 นะครับ วันนี้ในคลิปนี้เราจะได้เห็นทั้ง Toyota Camry 2.0 2.5G ตัว Hybrid ตัวเบนซิน Accord Turbo Accord Hybrid มีครบเลย เดี๋ยวมาดูกันมาอัปเดตกันนะในคลิปนี้นะครับ ตลอดความยาวคลิป 10 นาที ลองดูกันครับว่าใครที่หาอยู่ดูในคลิปนี้ได้เลย เดี๋ยวผมขออนุญาตเริ่มกันที่ Camry ก่อนเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะเดินไล่ไปนะครับ จะมีผมเปิดหัวที่คันนี้ ตัวโฉม Minor Change ก่อนเลย สีเทากาไฟนะครับสำหรับ Toyota Camry 2.5 ตัว คันนี้จะเป็นตัวไฮบริดนะ ตัวพรีเมียมนะ สีเทากาไฟรถโฉมปี 22 มีหลังคาสลูปเบาะหนังสีเบจใครที่ชอบภายในโทนสว่างต้องคันนี้เท่านั้น ป้ายทะเบียน 4827 นะครับ เลขไมล์แสนนิดๆนะครับ คันนี้ผมให้ดูราคาหน้าป้าย หน้าป้าย 949 นะครับ ราคาตัวรถคันนี้ประมาณล้าน น่าจะประมาณ1.5 ล้านนะ อันนี้ผมคร่าวๆ ไมล์120,000ปี 22 949 ค่างวดจะอยู่ประมาณ 17,000 17,000 บาทสำหรับค่างวดคันนี้นะครับ รายได้ 2 เท่าก็ขอประมาณ 40,000 หย่อนเล็กน้อยออกได้คนเดียวจบ หรือเจ้าของธุรกิจก็ออกได้นะครับ คือเรียกได้ว่าทุกอาชีพออกได้หมดเลย คันนี้ออปชั่นครบครับ มีเซ็นเซอร์รอบคัน RCTA ระบบแจ้งเตือนการชนนะครับ ล้อแม็กลายเฉพาะตัวด้วยนะสำหรับลายตัวรุ่นนี้สวยมากนะ อันนี้สีเทากาไฟนะครับ 949,000 บาท ใครที่ กำลังมองหารถยนต์นั่งนะ แนวผู้บริหารนะครับ รถครบสัญญาเช่ามาคันแรกนี้ได้เลยนะครับสำหรับ Camry ตัว Hybrid เดี๋ยวผมให้ดูภายใน ภายในสวยแล้วก็กว้างมาก นะ มีระบบ Blind Spot กุญแจ Smart Keyless นะครับเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้า เนี่ยครับ มีหลังคาซันรูฟมาให้นะ ออปชั่นครบครันครับ พวงมาลัย multifunction นะครับ ได้เบรกมือไฟฟ้าเกียร์อัตโนมัติ 8 speed นะครับแอร์ออโต้นะครับ จอทัชสกรีนนะครับ คันแรกนี้สีเทากาไฟนะครับ ใครที่หาอยู่ติดต่อหาผมโอ๊ดเพชรยนต์ได้เลย 0984465222 รถคันนี้ได้ดอกเบี้ยพิเศษด้วย 1.99% เริ่มต้น 4 ปีระยะสั้น ดอกเบี้ยชนป้ายแดงราคาหายไปเยอะ ยังไงก็คุ้มครับสำหรับคันนี้นะ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ รถคันนี้อยู่เพชรยนต์สุวินทวงศ์นะครับ แล้วก็ตรงนี้เราก็จะมีตัวที่เป็นตัวรุ่น 2.0G จอดอยู่ด้วย แล้วก็มีโฉม minor change อีกหนึ่งคันนะครับ อย่างคันสีขาวคันนี้นะครับ จะเป็นตัว 2.5 Sport ปี21ไมล์แสนโล คันนี้ 879,000 บาท 879 ค่างวดประมาณหมื่น 14,000 15,000 อันนี้เป็นตัวเครื่องยนต์เบนซินนะโฉม minor change เหมือนกันนะครับ จะได้ล้อแม็กอลลอยนะครับขอบ 17 นะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ภายในสีดำนะ ตรวจรถเรียบร้อยด้วยนะครับ เรามีตรวจรถให้นะครับ อันนี้มาอัปเดตกันสต็อกนะครับ ว่ามีรุ่นไหนอยู่บ้างนี่ดูภายใน อันนี้ตัวรุ่นสปอร์ต 2.5 สปอร์ตนะครับสำหรับตัวรุ่น Minor Change นะครับ แล้วก็จะมีคันนี้ราคาถูกสุด 2.0G ปี 20 699 ค่างวดประมาณ 11,000 คันนี้นะครับ สีบลอนด์ตัวรุ่นนี้ก็จะมีสีบลอนด์มีสีดำมีสีขาวนะครับ ทุกคันที่ผมให้ดูนี่คือจัดไฟแนนซ์แบบยอดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ เอกสารก็ไม่ยุ่งยากใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียว อนุมัติผลในครึ่งชั่วโมงได้เลย รับรถกลับในวันได้เลยนะ ใครที่หารถมือสองไว้ใช้งานนะครับ อยากได้รถที่คุณภาพสวยคัดเกรด A มาหาผมได้เลยนะ โอ๊ดเพชรยนต์ 0984465222 นะครับ เนี่ยเรามีอยู่หลายคันนะครับ แล้วก็เนี่ยฮะนี่เป็นตัวโฉมก่อน Minor Change นะครับ ทีนี้ผมพามาดูตัว Hybrid Premium อีกหนึ่งคันนะครับ คันนี้จะเป็นตัวโฉมก่อน Minor Change อ่ะใครที่ชอบทรงคันนี้ก็มาที่คันนี้ได้เลย ป้ายทะเบียน 3767 นะครับ ตัวรถปี 2019 ครับ เลขไมล์130,000 ไฮบริดพรีเมียม 859,000 บาท คันนี้ค่างวดประมาณ 14,000 14,000นะ ไม่แพง มีสลูปให้ครบนะครับ ภายในก็สวย เบาะหนังปรับไฟฟ้านะครับ ได้ชุดเครื่องเสียงของ JBL มานะสำหรับตัวโฉมนี้ในตัวท็อปนะครับ เบาะเป่าลมได้นะครับ นี่นะ เบาะสีดำภายในดำนะครับ คันนี้สามารถ control นะครับ ตัวสวิตช์แอร์ด้านหน้าได้ด้วยจากการนั่งด้านหลังนี่เห็นไหมอันนี้มันเป็นตัวท็อปนะครับ ป้ายแดง1,799,000นะ ตอนที่เป็นออกห้างป้ายแดงนะครับสำหรับคันนี้รถที่ออปชั่นครบแบบนี้มาในราคา 859,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 14,000 15,000นะครับสำหรับคันนี้นะครับสำหรับ Camry ตัวท็อปนะชอบคันไหนติดต่อเข้ามาได้เลยนะ นี่รถจอดอยู่เยอะมากนะครับ ติดต่อเข้ามาหาผมได้เลยครับ 0984465222 ID Line OAT 667 นะครับ ตั้งแต่รถปี 19 ขึ้นมานะ ดอกเบี้ยเริ่มต้น 1.99% นะครับ ไปจนถึง 3.89 72 งวด 6 ปีนะครับ ใครที่อยากได้ดอกเรทดอกเบี้ยต่ำๆมาปรึกษามาหาผมได้ เดี๋ยวผมคำนวณให้นะ เรื่องรายละเอียดการออกรถนะครับ ทีนี้เรามาดูมีตรงนี้จอดน่าสนใจอยู่เหมือนกันนะครับ เรามี Accord นะครับ ตัวที่เป็นตัวเบนซินไฮบริดนะครับ คันสีดำอันนี้ก็จะเป็นตัวไฮบริดส่วนคันสีเทาคันนี้ก็จะเป็นตัวรุ่นเทอร์โบ EL เดี๋ยวผมให้ดูคันนี้ก่อน นะครับสำหรับตัวรุ่น2 1.5 Turbo EL ป้ายทะเบียน 2315 นะครับ คันนี้ราคาเนี่ยหายจากป้ายแดงไปถึง 50%เลยนะ รถปี 19 เลขไมล์แสนโล ได้รถปี 19 ดอกเบี้ยพิเศษก็ได้ เครื่องยนต์เบนซินล้วนเทอร์โบนะครับ คันนี้นะ 700,000กว่าบาท ค่างวดอยู่ประมาณ 12,000 13,000อะคันนี้ นะครับ นี่ใครที่ชื่นชอบ ความหรูหราก็มาคันนี้ได้เลย ป้ายทะเบียน 2315 นะครับ นี่เลย เดี๋ยวผมเปิดภายในให้ดูนะ เครื่องยนต์เบนซินล้วนไม่เคยติดแก๊สนะครับ คันนี้ภายในเขาได้พวงมาลัยที่เป็นแบบ multifunction นะครับ ได้จอพร้อมกล้อง เกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดครับ เบรกมือไฟฟ้า เบาะหนัง ปรับไฟฟ้านะครับ นี่ คันนี้เครื่องยนต์เบนซินล้วนนะครับ แต่มาพร้อมตัวเทอร์โบ นะครับ แรงม้าเนี่ย190 แรงม้าเลยตัวรุ่นนี้นะครับ ให้ดูภายใน กว้างขวางมากนะครับ ใครที่ชอบ feeling ของรถเครื่องยนต์เบนซินล้วนนะ เครื่องสันดาป นะครับ ได้ทั้งความหรู ได้ทั้งความสปอร์ตนะครับ ต้องมา Accord ตัวเทอร์โบนี่แหละ นะครับ นะ คันนี้รถสวยเดิมมือเดียวนะครับ 729,000 บาท ค่างวดประมาณ 12,000 13,000 จัดไฟแนนซ์ยอดจัดเต็ม 100%ฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ สนใจคันนี้ขอข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะครับ เรื่อง rate ดอกเบี้ย เรื่องอัตราการส่ง เรื่องเงื่อนไขการออกรถมาได้เลยนะครับ แล้วก็มีไฮบริด เรามีไฮบริดตัวรู้สึกจะมีตัวไฮบริดเทค นะครับ เรามีตัวเทคตัว 2.0 ไฮบริดเรามีครบนะครับ อย่างคันนี้เป็นสีดำตัวไฮบริดเทค นะครับ ราคาออกห้างป้ายแดงก็1.8 ล้านนะครับ นะ ตอนนี้เหลืออยู่ 829,000 บาท ปี 20 ตัวไฮบริดเทคเลย เป็นตัวรุ่นที่ออปชันนั้นครบมากนะครับ ตัวระบบ Honda Sensing มีให้ครบ ไม่ว่าจะเป็นกล้องมองรอบคันนะครับ ระบบถอยจอดอัตโนมัติมีมาให้ หลังคาสลูปนะครับ ล้อแม็ก 18 นิ้วนะครับ ลายพิเศษ แล้วก็ภายในสีน้ำตาลสำหรับคันนี้นะ 829 นะเมื่อกี้ 729 ผ่อนประมาณ 12,000 13,000 คันนี้ก็ประมาณสัก 14,000 15,000นะครับ รายได้ก็ 30,000 เป็นเจ้าของคันนี้ได้นะ 30,000 เริ่มต้นนะ รายได้ดูสภาพภายใน นะ ใครที่ชอบความหรูหราความประหยัดน้ำมันนะครับ คันนี้ประหยัดน้ำมันนะครับ 23 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ แรงม้านี่อยู่ที่ 215 แรงม้า นะ คันนี้นะ แรงม้าเยอะมาก ประหยัดน้ำมันนะครับ มีกล้อง มีเซ็นเซอร์รอบคัน ภายในกว้าง พร้อมใช้งานนะครับ ตัว Hybrid Tech ครับ คันนี้สนใจโทรเข้ามาได้เลยที่เบอร์ 0984465222 นะครับ นะ รถมือเดียวนะ รถมือเดียวนะครับ นะครับ เบอร์ติดต่อเบอร์เดิมนะ ผมแจ้งไปแล้วนะ ถ้าสนใจคันไหนก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยทีนี้เดี๋ยวผมพาไปดูด้านใน ยังมี Honda Accord กับ Camry จอดอยู่อีกนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่ามีรุ่นไหนอยู่บ้าง มาดูกันที่โซนช่างกันบ้างดีกว่านะครับคันนี้ป้ายทะเบียน 3882 นะ Camry นะครับนี่ก็เข้าใหม่นะ ยังว่างนะครับยังว่างรถยังอยู่นะครับคันนี้ก็เป็นตัวโฉม Minor Change เป็นตัวรุ่น 2.5 Hybrid Premium นะครับตัวรุ่นปี 2021 ครับคันนี้ราคา 989,000 บาทนะก็คือมีหลังคาซันรูฟด้วย นะครับ นะใครหาตัวรุ่นนี้ก็มาได้เลยนะครับเลขไมล์แสนโล นะ989ค่างวดประมาณ 18,000 อันนี้เรทคร่าวๆนะอันนี้ผมคำนวณเบื้องต้นนะครับเดี๋ยวมันต้องมาเช็คเครดิตอะไรกันอีกทีหนึ่งอันนี้ให้ดูสภาพก่อนว่าเรามีตัวไฮบริดพรีเมียมสีดำเข้ามาใหม่ด้วยนะครับป้ายทะเบียน 3882 คันนี้นะครับรถปี 2021 นะครับเครื่องยนต์ไฮบริดนะครับราคาหน้าป้ายก็ 989,000 บาทสนใจคันนี้ก็ติดต่อได้เลยนะเบอร์ผมขึ้นไว้ด้านล่างตลอดนะครับแล้วก็เรายังมี Accord นะตัว ไฮบริด 2.0 ไฮบริดปี 2020 ก็จะมี 2 คันนะไมล์มันจะใกล้เคียงกันเลยนะครับ 70,000 80,000 นะครับเดี๋ยวผมให้ดูก่อน ยังว่างทั้งคู่ด้วยอย่างคันนี้ป้ายทะเบียน 6761 นะครับตัวไฮบริด นะราคา 829 ค่างวดจะอยู่ประมาณ 13,000 ไปปลาย 14,000 คันนี้ไมล์ 90,000 นะเนี่ยเลขไมล์มันหลักหมื่นนะเนี่ย 80,000 90,000 นะครับทำตัวรุ่นนี้ก็จะประหยัดน้ำมันอยู่แล้วนะครับด้วยตัวเครื่องยนต์ไฮบริดเป็นรถที่ผู้บริหารเขาเช่าใช้ ภายในล็อกไม่เป็นไร นะครับแต่คันนี้ภายในก็เป็นเบาะหนังพวงมาลัย multifunction ได้จอพร้อมกล้อง มีกล้องมองหลังมาให้นะครับประมาณนี้นะ ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมก็มาได้เลยคันนี้ยังว่างป้ายทะเบียน 6761 มีอยู่2คันที่เป็นสีนี้ นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะมี Camry จอดหลงอยู่ตรงนี้อีก1คันนะครับคันนี้รู้สึกว่าจะเป็นตัวไฮบริดเหมือนกันนะครับ นี่เลยมีจอดที่เห็นไหมมีหลายคันครับ มีหลายคันมากๆนะสำหรับรถที่ร้านนะครับใครสนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยสำหรับคันนี้ Camry 2.5 Hybrid Premium ไมล์ 40,000 นะราคา 929,000 บาทนะครับสนใจคันนี้ก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวผมจะพาเดินดูไปเรื่อยๆนะครับคือเดี๋ยวผมจะพาดูไปคันนี้จริงๆก็เพิ่งเข้าใหม่นะแต่ว่าติดจองนะตัว 2.5G คันนี้ 2.5G รู้สึกว่าจะเป็นรถปี 19 แต่ว่าจด 21 นะ คันนี้นะครับนี่รถเพิ่งเข้าใหม่เป็นตัว 2.5G นะครับสนใจลองสอบถามเข้ามาดูก่อนได้นะครับเพราะว่าคันนี้รถติดจองอยู่นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีคันสุดท้ายในคลิปนี้นะครับจะเป็น Honda Accord นะครับนี่เลยป้ายทะเบียน 187 นะครับ เป็นตัว 1.5 EL Turbo นะครับราคา 700,000 กว่าบาท ราคาไม่แรงนะ ราคาเทียบเท่ากับพวก ได้รถปีใหม่ด้วย 19.20 แต่ราคาเนี่ยเทียบเท่ากับรถขนาดกลางบางรุ่นนะครับ 700,000 720,000 730,000ค่างวดประมาณ 12,000 13,000เท่านั้นเองป้ายทะเบียน 187 คันนี้ นะครับ อันนี้เพิ่งเข้าร้านปรับสภาพเบื้องต้นมาแล้ว นะครับ ค่างวดก็ผ่อนไม่แรง ราคาก็ไม่ได้หนักจนเกินไปนะครับ เป็นรถเข้าใหม่ นะครับนี่นะได้ Push Start Engine พวงมาลัย Multi Function นะครับ มี Honda Lane Watch ให้ครบเลย นะจอ Air Auto Gear Auto นะครับเบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้า นะครับ ก็สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะ 0984465222 นะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ขอขอบพระคุณสำหรับการติดตามทั้งหมดเลยนะ ตลอดคลิปนะครับ ในการอัปเดตรถกลุ่ม premium car นะครับ Camry Accord นะครับ สนใจก็โทรหาผมได้เลยตามเบอร์ที่แจ้งไป ส่วนรายละเอียดต่างๆ ก็โทรมาพูดคุยสอบถามกันได้สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน และเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ